รูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะสุจริต โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อของนักเรียนโรงเรียนบ้านสาววิทยาสรรค์ค่ะ ค่ะ ความสำคัญนะคะ ก็จะอยู่บทที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ความสำคัญนะคะ เราก็อย่างย่อนะคะ ก็คือหนึ่ง แผนพัฒนา ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดนะคะ โดยใช้ยุทธศาสตร์ที่สองนะคะ การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ โดยแผนสิบเอ็ดนี่จะเน้นการพัฒนามนุษย์นะคะ แล้วก็เน้นกระบวนการเรียนร่วมนะคะ โดยทุกภาคส่วนนะคะ จะต้องมี ส่วนในการจัดการเรียนรู้นะคะ อันนี้เราใช้ยุทธศาสตร์ที่สองค่ะ แล้วก็พรบสี่สองนะคะ อันนี้ก็เน้นทุกภาคส่วนเหมือนกันนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็เน้นการใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นหรือว่าแหล่งการเรียนรู้ในชุมชนนะคะ แล้วก็การปฏิรูปการเรียนรู้ทศวรรษที่สองนะคะ ก็เน้นการใช้แหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนเหมือนกันนะคะ ข้อที่สามก็คือหลักสูตรแกนกลางนะคะ แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวคิดเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ แนวคิดอัตลักษณ์ชุมชน แล้วก็สภาพปัจจุบันของสังคมภาพกว้างนะคะ เกี่ยวกับปัญหาของเด็กและเยาวชน หรือว่านักเรียนเกี่ยวกับลักษณะสุจริตทั้งห้าด้านนะคะ สภาพปัจจุบันของนักเรียนโรงเรียนบ้านสาววิทยาสรรค์ แล้วก็เหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาคุณลักษณะสุจริตนะคะ ทั้งห้าด้าน ค่ะวัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือเพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐาน คุณลักษณะสุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านสาววิทยาสรรค์ข้อที่สองเพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะสุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านสาววิทยาสรรค์โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อนะคะ ข้อที่สามเพื่อทดลองใช้รูปแบบการพัฒนา คุณลักษณะสุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อ ข้อที่สี่เพื่อประเมินความพึงพอใจต่อการใช้รูปแบบค่ะ แล้วก็คำถามการวิจัยก็จะล้อกับวัตถุประสงค์นะคะ ข้อที่หนึ่งการพัฒนาคุณลักษณะสุจริตโดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อมีรูปแบบและกระบวนการอย่างไรนะคะ ข้อที่สองหลังการเรียนรู้โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อผู้เรียนมีคุณลักษณะสุจริตสูงขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อที่สามหลังการเรียนรู้ โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้อัตลักษณ์ย้อผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็จะต่อไปก็จะเป็นสมมติฐานนะคะ หลังการเรียนรู้นักเรียนใช้ศูนย์การเรียนรู้ผู้เรียนมีคุณลักษณะสุจริตสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติจุดศูนย์ห้านะคะ กรอบแนวคิดนะคะ เราก็จะ เริ่มจาก แนวคิดกับการพัฒนารูปแบบนะคะ พัฒนาจริยธรรมแล้วก็วัดผลประเมินผลเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของรูปแบบนะคะในการพัฒนาคุณลักษณะสุจริตนะคะ ก็จะประกอบด้วยหลักการวัตถุประสงค์เนื้อหากระบวนการเรียนการสอนตามรูปแบบโดยใช้ศูนย์เรียนรู้นะคะ แล้วก็การวัดผลประเมินผล กระบวนการเรียนการสอนโดยใช้อัตลักษณ์ชุมชนนะคะ ก็จะผ่านฐานการเรียนรู้ห้าฐานนะคะ แล้วก็ทั้งหมดก็จะเชื่อมไปสู่ให้เด็กที่ลงเรียนรู้กับเรานะคะ เกิดคุณลักษณะสุจริตห้าด้านนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขอบเขตการวิจัยนะคะ ประชากรเราก็จะตั้งแต่นักเรียนอนุบาลถึงถึงมัธยมนะคะ กลุ่มตัวอย่างก็เราก็จะใช้สุ่มนะคะ โดยใช้ของมอร์แกนหรืออะไรกลับไปก็จะไปจะไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการสุ่มนะคะ ตัวแปรตัวแปรครั้งนี้ก็คือตัวแปรต้นก็คือกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ภายในศูนย์การเรียนรู้ห้าฐานนะคะ ตัวแปรตามก็คุณลักษณะสุจริตห้าด้านนะคะ ก็คือทักษะกระบวนการคิดสุจริตนะคะ การมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียง แล้วก็จิตสาธารณะนะคะ สถานที่ก็คือโรงเรียนบ้านสาวิทยาสรรค์ระยะก็คือหนึ่งปีนะคะ ระยะในการวิจัย นิยามศัพท์ ก็จะล้อกับหัวข้อนะคะ แล้วก็ส่วนที่สำคัญนะคะ ก็คือรูปแบบคุณลักษณะสุจริตทั้งห้าด้าน แล้วก็อัตลักษณ์ย้อนะคะ ศูนย์การเรียนรู้และก็โรงเรียนนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งก็คือได้รูปแบบนะคะ ที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่สองก็คือนักเรียนมีคุณลักษณะสุจริตสูงขึ้นนะคะ และข้อที่สาม ก็คือ ได้ข้อสนเทศนะคะ ต่อไปก็คือบทที่สองนะคะ บทที่สองก็จะเป็นแนวคิดทฤษฎีนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ รูปแบบนะคะ แนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาคุณลักษณะ ของนักเรียนนะคะ ทฤษฎีหลักการแนวคิดที่ใช้ในการพัฒนา แล้วก็คุณลักษณะสุจริตนะคะ ห้าด้าน แนวคิดอัตลักษณ์ย้อบริบทโรงเรียนบ้านสาววิทยาสรรค์ แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการดำเนินการวิจัยนะคะ ก็คือบทที่สาม ระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ก็ จะทำการสี่ขั้นตอนนะคะ หรือว่าสี่ระยะนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาข้อมูลก็ล้อวัตถุประสงค์มาเลยนะคะ ก็คือศึกษาข้อมูลพื้นฐาน คุณลักษณะสุจริตของนักเรียนนะคะ โดยการศึกษาแนวคิดทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ศึกษาสภาพคุณลักษณะสุจริตของนักเรียน แล้วก็สนทนากลุ่มเกี่ยวกับคุณลักษณะสุจริตของนักเรียนนะคะ ประชากรกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือวิจัยในในในลูปนี้ก็จะเป็นแบบสัมภาษณ์คุณลักษณะสุจริตแบบแบบมีโครงสร้างนะคะ จะได้ไม่ตอบสเปะสปะนะคะ แล้วก็แบบบันทึกการสนทนากลุ่มโฟกัสกลุ่มนะคะ คุณภาพเครื่องมือก็หาค่า ไอ โอ ซี นะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ รวบรวมข้อมูลจากนักเรียนครูผู้ปกครอง วิเคราะห์ข้อมูลโดยการจัดกระทำข้อมูลนะคะ สถิติที่ใช้ก็คือสถิติเชิงพรรณนานะคะ ในลูปนี้นะคะ ในเฟสนี้ Content Analysis นะคะ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการสร้างและพัฒนารูปแบบนะคะ ก็ดำเนินการโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญประเมินตรวจสอบรูปแบบนะคะจำนวนห้าท่าน ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะคะ แล้วก็เครื่องมือวิจัยก็คือแบบประเมินนะคะ แบบประเมินรูปแบบ หาคุณภาพเครื่องมือคือ ไอ โอ ซี ค่าอำนาจจำแนกแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ ก็ นำค่าคะแนนเทียบเกณฑ์นะคะ มีห้าระดับนะคะ มาตราส่วนประมาณห้าระดับนะคะ แล้วก็สถิติที่ใช้ก็คือค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนที่สามนะคะ ทดลองใช้รูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะสุจริตของนักเรียนนะคะ ก็จะมีการประเมินคุณลักษณะสุจริตห้าด้านก่อนนะคะ แล้วก็ทดลองนำนำรูปแบบไปใช้นะคะ ที่เราผ่านผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะคะ แล้วก็ประเมินหลังเรียนนะคะ โดยเราตรงนี้เรามีสมมติฐานเราก็จะ ใช้ค่า T ด้วยนะคะ เครื่องมือวิจัยก็คือแบบประเมินนะคะ พฤติกรรมสุจริตห้าด้าน หาคุณภาพเครื่องมือตรงนี้ก็มีค่า ไอ โอ ซี ค่ามาจำแนก ค่าความเชื่อมั่น แล้วก็นำคะแนนที่ได้มาวิเคราะห์นะคะ เป็นค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ทดสอบสมมติฐานโดยใช้ค่า T dependent นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นประเมินความพึงพอใจ ต่อการใช้รูปแบบนะคะ ก็ประเมินพึงพอใจนักเรียนครูผู้ปกครองนะคะทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ปรับปรุงนะคะ เครื่องมือวิจัยก็คือแบบประเมินความพึงพอใจ หาคุณภาพเครื่องมือก็คือ ไอ โอ ซี ค่าอำนาจจำแนกค่าความเชื่อมั่นนะคะ รวบรวมข้อมูลจากนักเรียนครูผู้ปกครองนะคะแล้วก็แบบตอบสาร ตอบวัดความพึงพอใจนะคะเทียบเกณฑ์นะคะมาตราส่วนประมาณค่าห้าระดับนะคะสถิติที่ใช้ก็คือค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ค่ะ สิ่งที่ ได้นำเรียนในวันนี้นะคะนอกจากว่าตัวเองนะคะ มีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนที่เป็นของผู้พูดเองนะคะก็คือมีศูนย์เรียนรู้อัตลักษณ์ย้อนะคะที่อยู่ในชุมชนเพราะว่าเราเป็นชุมชนย้อนะคะ เราได้นำเด็กเข้าไปเรียนหลายรุ่นนะคะแต่ละรุ่นก็จะมีทั้งจิตสาธารณะนะคะแล้วก็มีวินัยนะคะในการมาเรียนนะคะแล้วก็มี อยู่อย่างพอเพียงก็คือใช้อัตลักษณ์พื้นถิ่นของตนเองนะคะเด็กก็รู้จักความพอเพียงนะคะ อย่างเช่นอาทิตย์นี้บุญบั้งไฟนะคะก็ให้มาซ้อมรำเด็กก็จะโทรมามีจิตสาธารณะว่าครูขาซ้อมรำวันไหนอะไรอย่างนี้ค่ะก็เด็กจะมีหลายรุ่นที่เรียนผ่านไปจะเกิดห้าด้านนี้ดีมากต่อไปเราก็จะใช้กลุ่มตัวอย่าง ต่อไปอีกนะคะอันนี้คือคือเรามีศูนย์การเรียนรู้นะคะที่ที่อยู่ในชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ปราชญ์นะคะคือก็คือครูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเข้ามาช่วยนะคะในการ จัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ตัวเองภาคภูมิใจด้วยแล้วก็จะนำเสนอแล้วก็จะสอนไปเรื่อยๆค่ะก็ขอแลกเปลี่ยนแค่นี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็ขอชื่นชมนะคะ จะทำ อาร์ แอนด์ ดี ต้องอดทนหน่อยนะคะ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ก็เอ่อเอ่อ ตรง proposal เนี่ยค่ะ อาจารย์ อาจารย์ยังสับสนในเรื่องของนวัตกรรมนิดหน่อยนะคะ ชื่อเรื่องว่ารูปแบบการพัฒนา แต่ข้างในอาจารย์พูดถึงรูปแบบการสอน ซึ่งคนละแบบกันนะคะ จะเอารูปแบบการพัฒนาหรือรูปแบบการสอนนะคะ แต่ว่า ชื่อเรื่องอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะเอาการสอนนะคะ รูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์เนี่ยค่ะ รูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์เพื่อ พัฒนาคุณลักษณะสุจริต ไอ้หลังเพื่อนี่คือตัวแปร y นะคะ ข้างหน้านี่คือนวัตกรรม ก็คือนวัตกรรมอาจารย์ก็คือรูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์ ย้อเนี่ยนะคะ เพื่อเพื่อเนี่ยไอ้หลังเพื่อนี่คืออยากจะให้ y มันสูงขึ้น ก็คือคุณลักษณะของ ห้า ประการของสุจริตนะคะ เพราะฉะนั้นชื่ออาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ ว่าเป็นรูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์ ศูนย์ย้อของอาจารย์นะคะ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะสุจริตของนักเรียนโรงเรียนนะคะ ทีนี้ตัวของ อาร์ หนึ่ง ของอาจารย์นะคะ อาจารย์ไม่ต้อง อาจารย์ไม่ต้องศึกษาสภาพ สุจริตนะคะอาจารย์ต้องเน้นไปที่นวัตกรรมของอาจารย์นะคะ ก็คือรูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์เนี่ยนะคะว่ามีรูปแบบอะไรนะคะ ไปดูโรงเรียนอื่นซิมีแบบเราไหมนะคะ อาจจะดู best practice ของโรงเรียนอื่น หรือไม่งั้นอาจารย์อาจจะต้องสัมภาษณ์ผู้บริหารหรือสัมภาษณ์โรงเรียนอื่น หรือสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะทำให้การรูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์เนี่ยเพื่อที่จะให้มีกิจกรรมให้ไปตอบสนองคุณลักษณะห้าประการนะคะ ในเรื่องของอาจารย์ต้อง concentrate เกี่ยวกับนวัตกรรมอาจารย์ดีๆนะคะ ก็คือ จะเอาแบบไหนก็คือรูปแบบการสอนหรือรูปแบบการพัฒนา แต่ตะกี้เสนอว่า อาจารย์น่าจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์นะคะ แล้วก็ ตัวของขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราอาจารย์ concentrate ในเรื่องของรูปแบบการสอนนะคะ ว่าทำยังไงมีกิจกรรมอะไรที่จะ support ให้คุณลักษณะห้าประการนั้นดีขึ้นนะคะ อาจจะมาจากหลายๆที่แนวคิดทฤษฎี หรือไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือ focus group ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าลองคุยกับครูในโรงเรียนซินะคะ คนที่ทำกิจกรรมพวกนี้เพื่อตอบสนองตรงนั้น และอาจารย์ก็พอขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จนะคะ ขั้นตอนที่สองคือเอาขั้นตอนที่หนึ่งมา content analysis ทั้งหมดมาสร้างเป็นรูปแบบการสอนนะคะ ก็คือเอาตั้งแต่แนวคิดทฤษฎี อาจารย์ไปสัมภาษณ์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ งานวิจัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาสร้างเป็นรูปแบบนะคะ สร้างรูปแบบอาจารย์ก็สร้างแล้วเนี่ย อาจารย์ก็ต้องเขียนว่าการสอนเป็นยังไงมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ทราบว่าไอ้รูปแบบเนี้ยมันมีคุณภาพหรือเปล่า เราจึงให้ผู้เชี่ยวชาญ ห้าถึงเจ็ด คนช่วยยืนยันหน่อยซิว่านวัตกรรมเราตัวเนี้ยมีคุณภาพไหม เขาก็จะมาปรับปรุงให้นะคะ ปรับปรุงอาจารย์ก็ปรับปรุงนวัตกรรมก่อนนำไปใช้ในขั้น อาร์ สอง อาร์ สอง อาจารย์ก็วัดตัวเนี้ยค่ะ อาร์ สอง สำคัญ ก็คืออาจารย์วัดคุณลักษณะห้าประการในโรงเรียนสุจริตก่อนนะคะ ว่าลงนักเรียนของอาจารย์เนี่ยก่อนทำก่อนเอานวัตกรรมไปใช้เนี่ย ขนาดปัจจุบันเนี้ยสภาพของพฤติกรรมห้าประการของและคุณลักษณะห้า ห้าประการของโรงเรียนสุจริตเนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับไหน แล้วอาจารย์ก็ขับเคลื่อนโดยการใช้รูปแบบการสอนโดยผ่านศูนย์ของอาจารย์เนี่ยไปสักระยะหนึ่งอาจจะเทอมหนึ่งนะคะ เทอมหนึ่งพอเทอมหมดเทอมหมดเทอมนี้อาจารย์ก็วัดหลังนะคะ วัดโดยใช้แบบแบบสอบถามเดิมนะคะ ในเรื่องของคุณลักษณะห้าประการนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าหลังสูงกว่า เอ่อ P ก่อนใช่ไหมคะ ถือว่ารูปแบบการสอนอาจารย์เนี่ยมีคุณภาพ เสร็จแล้วอาจารย์ถึงไปประเมินช่วง ดี สอง ประเมินความพึงพอใจว่าเขาพึงพอใจ ครูพึงพอใจไหมกับกับกับรูปแบบการสอนที่เราทำนักเรียนพึงพอใจไหม แล้วก็อาจจะบวกไปในเรื่องของการสัมภาษณ์ เพื่อที่จะให้แนวลึกว่าควรจะปรับปรุงกิจกรรมไหน ควรจะปรับปรุงอะไร เพื่ออาจารย์จะได้เอาสิ่งที่ได้ในขั้นตอนที่ สี่ คือ ดี สอง เนี่ยไปปรับปรุงรูปแบบนวัตกรรมของอาจารย์นะคะ เพื่อจะขับเคลื่อนตัวนี้ไปอีกรอบหนึ่งโดยการปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็ถือเป็น อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ให้กำลังใจค่ะ โอเคค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรียนถามผู้วิจัยเป็นการเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับว่าการไปเรียนตามศูนย์ของย้อเนี่ยเป็นลักษณะเข้าไปศึกษาหาความรู้เป็นการเรียนรู้หรือว่าเข้าไปเรียน
คือคือเราจะจัดตารางเรียนให้คุณครูประจำชั้นนะคะคือนำนักเรียนกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะที่เราสุ่มได้ใช่ไหมคะเข้าไปว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเพราะในในในศูนย์มันจะมีชุดความรู้ที่อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็มีปราชญ์ชุมชนที่รอให้ความรู้ของเรานะคะก็ก็คิดว่าจะให้นักเรียนเข้าไปเรียนแล้วก็ปฏิบัติด้วยทั้งทักษะทั้งกระบวนการคิดนะคะเพราะว่าเด็กเข้าไปก็จะไปเป็นกลุ่มเพราะว่ามันจะมีเด็กเราจะแบ่งเด็กเข้าเป็นกลุ่มด้วยค่ะในการแต่ละฐานค่ะ
คือเข้าใจตรงตรงประเด็นตรงนี้ที่ผมถามคือขึ้นอยู่กับคำตอบถ้าสมมติว่าพาเด็กไปเรียนตามศูนย์ไปเรียนแล้วมีการวัดผลเราเรียกว่าการสอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไปเรียนโดยไปการศึกษาหาความรู้เราเรียกว่าเข้าไปเหมือนว่าเข้าไปรับการศึกษาเพราะฉะนั้นลักษณะคำพูดมันจะกลายเป็นการจัดการเรียนรู้เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่การเรียนการสอน
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบไหนไง
ค่ะ
ถ้าระบบโดยวิทยากรปราชญ์ชาวบ้านแล้วเข้าไปเรียนแล้วมีการกลับมาวัดผลประเมินผลที่โรงเรียนอันนั้นเป็นการสอน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นแบบไหน
น่าจะมีการวัดผลด้วยค่ะหลังการเรียนรู้
อ่าถ้ามีการใช้แบบการเรียนการสอนแบบนี้ได้เพื่อความชัดเจนเพราะลักษณะเหมือนเราพาเด็กกลุ่มหนึ่งไปเรียนรู้นอกสถานที่ก็จะมีวิทยากรมาพูดอย่างนี้นักเรียนก็จดจดแล้วกลับไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่เหมือนกับลักษณะการสอนในห้องที่ครูมาจัดกิจกรรมการสอนมีการวัดผลประเมินผลนะครับลักษณะนั้นแต่ข้อหนึ่งเนี่ยผมคิดเหมือนท่านอาจารย์สายสุดาคือเราไม่ต้องศึกษาข้อมูลพื้นฐานของลักษณะสุจริตของนักเรียน
อืม
แต่ข้อหนึ่งของ อาร์ หนึ่ง ท่านทั้งหลายก็โปรดกรุณาทำความเข้าใจนิดนึงว่าเอ่อเราต้องศึกษาสภาพของของนวัตกรรมที่เราจะให้ก่อนที่จะไปจับคุณลักษณะสุจริตเนี่ยเป็นตัวแปร Y เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ข้อสองข้อสามข้อสี่ไปก็ถือว่าเป็นโอเคแล้วก็ในลักษณะของเชิงกระบวนการก็ก็ไปได้แล้วล่ะแต่ว่าในลักษณะหนึ่งเนี่ยที่ที่จะเป็นกังวลแทนไม่ได้ติงนะครับเป็นกังวลแทนกับเครื่องมือ เนื่องจากเนื่องจากของโรงเรียนบ้านสาเนี่ยขออนุญาตนะครับ <laughs> ยืนเลยก็แล้วกันเนื่องจากการจัดการเรียนการสอนที่มีนักเรียนหลายระดับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อน หลายๆโรงในตัวแม่แบบที่เราก็ปรับไปนะครับก็ก็จะบอกท่านว่าเช่นท่านใช้แบบเดียวกันประเมินทั้งเด็กอนุบาลแล้วก็มสามเนี่ยท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมีเครื่องมือหลายชุดถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องมีทุกระดับ
อนุบาลมีชุดหนึ่งเพื่อความกระจ่างต้องถามตรงเนี้ย
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นอนุบาลท่านใช้เครื่องมือชุดหนึ่งปหนึ่งถึงปสามใช้เครื่องมืออีกชุดหนึ่งใช่ไหมปสี่ถึงปหกใช้เครื่องมืออีกชุดหนึ่งแล้วก็มหนึ่งถึงมสามใช้ชุดหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเหล่านี้ความชัดเจนคือโรงเรียนที่เป็น พี พี เอส ยี่สิบสี่โรงเนี่ยโรงเรียนเกาะโพเนี่ยจะชัดเจนเรื่องนี้มาก ในแต่ละระดับปั๊บจะมีเครื่องมือชุดหนึ่งเลย ซึ่งไม่ผมก็เข้าใจเหมือนท่านทั้งหลายเนี่ยว่าเด็กอนุบาลก็อาจจะพยักหน้ากระสายหัวหรือว่าหน้ายิ้มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะปหนึ่งถึงปสามก็หน้ายิ้มหน้าเฉยๆแล้วก็หน้าบึ้งประมาณนี้ ตรงนี้สำคัญนักวิชาการเขาจะไม่เชื่อแบบประเมินที่ห้าระดับกับเด็ก
ค่ะ ต้องมีสามระดับค่ะ ของปฐมวัย แล้วก็ต้องเป็นรูปภาพนะคะ
โอเค
เน้นรูปภาพ
นะ โอเค very good นะครับก็อันนี้เป็นข้อที่ให้พวกเราทั้งหลายได้
ค่ะ
ได้ได้นำมาเป็นข้อคิดถ้าท่านทั้งหลายจะทำแบบประเมินสำหรับเด็กผู้เรียนซึ่งมีช่วงชั้นต่างกันวัยต่างกัน เราจะใช้แบบเดียวกันเหมารวมมิได้ก็ต้องตามจิตวิทยาเด็กแหละครับ
ค่ะ
โอเคครับในกระบวนการขั้นตอนก็ถือว่าไปได้แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็น
นะครับโอเคขอขอบคุณครับผม
ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ค่ะ อาจารย์เพิ่มนิดนึง เมื่อกี้ท่านอาจารย์สำเริงพูดมาก็ให้ฉุดให้คิดนะคะว่า ถ้าอาจารย์ในเรื่องของรูปแบบการสอนกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้อาจารย์ลองไป ลองคิดดูนะคะว่าจะใช้คำไหน ระหว่างรูปแบบการสอนกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพราะว่ามันเออคำหลังมันจะสวยอาจารย์ รูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยผ่านศูนย์ย้อเนี่ยค่ะเพื่อ
คำนี้ทันสมัยกว่าค่ะ <laughs> การจัดการเรียนรู้เนาะ
นะคะ ค่ะการจัดการเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับก็รูปแบบเป็นไปตามกระบวนการของ อาร์ แอนด์ ดี ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โรงเรียนต่อไปเลยครับ